วันนี้มาพบกับผมห้องน้ำสปอยหนัง หนังที่ผมจะมา spoil ในวันนี้มีชื่อว่า Tomorrowland ที่นำแสดงโดยจอร์จคลูเนียดาราฮอลลีวูดที่เคยรับบทเป็นแบ็กแมนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กับราฟฟี่ แคสซิดี้ และก็บริต โรเบอร์สัน นักแสดงสาวสายฮา เมื่อเธอเจอกับเข็มกลัดที่แตะและโผล่ไปที่ไหนก็ไม่รู้ เธอจึงออกตามหาที่นั่น ก่อนจะไปรับชม รบกวนกดไลค์ให้ผมสักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่งานนิวยอร์กแฟร์ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เด็กคนนี้มีชื่อว่าแฟรงค์ วอลเกอร์ เขาประดิษฐ์เครื่อง jetpack มาชิงเงินรางวัล ห้าสิบ ดอลลาร์ กรรมการตะลึง และก็มีเด็กสาวอีกคนหนึ่งถามว่าได้ทำเองไหม แล้วทำทำไม แฟรงค์ตอบว่าใช่ ฉันทำเอง ฉันคิดว่าขี้เกียจรอให้คนอื่นนั้นมาทำให้น่ะ กรรมการถามว่ามันบินได้จริงหรือเปล่า แฟรงค์บอกว่าน่าจะได้มั้ง หนังตัดฉากมาที่แฟรงค์กำลังทดลองการบิน เขาพุ่งไปข้างหน้าแทนที่จะลอยขึ้นไปข้างบน แฟรงค์บอกกับกรรมการว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียง แล้วถ้าเกิดมันบินได้จริง มันจะทำให้โลกดีขึ้นยังไง แฟรงค์บอกกับกรรมการว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเดินอยู่บนถนน แล้วเห็นคนใส่ jetpack บินผ่านหัวไป มันทำให้เขานั้นรู้สึกว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ ทำให้มีแรงบันดาลใจ มันทำให้โลกดีขึ้นหรือเปล่า แฟรงค์ถามกรรมการ กรรมการบอกถ้าเกิดมันบินได้นะ กรรมการคุยกับอาทิน่าว่าแฟรงค์ไปไม่น่ารอด อาทิน่าบอกว่าฉันชอบเขานะ แฟรงค์นั่งเซ็งที่ไม่ผ่าน อาทิน่าเธอมาคุย เธอบอกว่าห้ามหันมา หันมองไปที่ห้านาฬิกา แฟรงค์บอกว่าทางไหนวะเนี่ย อาทิน่ามอบเข็มกลัดให้ บอกว่าให้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วตามเธอไป อย่าให้ใครจับได้ล่ะ แฟรงค์แอบลงเรือ เขาล่องไปตามน้ำ อยู่ๆ ก็มีแสงเลเซอร์ สแกนที่เข็มกลัด พาเขาไปทางลับ เขาเจอลิฟต์ที่อยู่กลางแม่น้ำ แฟรงค์เข้าไปในลิฟต์ ลิฟต์พาเขาไปที่ไหนสักแห่ง แฟรงค์เดินออกจากลิฟต์ เจอกับอาทิน่าที่นั่งเครื่องบินหน้าตาแปลกๆ แฟรงค์เจอเข้ากับหุ่นยนต์ แฟรงค์ตกใจ พลัดตกลงจากท่าบิน เครื่อง jetpack หล่นตามมาเกือบโดนหัวแฟรงค์ และดูเหมือนว่าเครื่อง jetpack ของเขานั้นจะพัง จู่ๆ ก็มีหุ่นยนต์หยิบไปซ่อมให้ ในตอนนั้นเองมีชายสองคนนั้นเดินมา แฟรงค์ตกใจพลัดตกอีกรอบนึง และเขาพยายามขยับไปหา jetpack กลางอากาศ แฟรงค์ใช้มันสะพายหลัง และพยายามรัดเข็มขัดก่อนที่เขานั้นจะหัวโหม่งพื้น แฟรงค์รัดเข็มขัดเปิดเครื่อง jetpack ได้อย่างฉิวเฉียด เขาพุ่งไปบนฟ้าและบินไปรอบๆเมือง และก็เจอเข้ากับอาทิน่า เครื่อง jetpack เสียหลักนิดหน่อย แต่ก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัย แฟรงค์บอกว่ามันบินได้แล้ว หนังตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังขับเครื่องบินบังคับไปแจมสัญญาณของกล้องวงจรปิด จากนั้นเข้าไปที่แท่นปล่อยจรวด แล้วทำให้มันพัง เธอกลับบ้าน เธอคนนี้มีชื่อว่าเคซี่ น้องชายเธอถามว่าไปป่วนแท่นปล่อยจรวดมาอีกแล้วเหรอ เคซี่บอกว่าเธอเปล่าทำซะหน่อย แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็ไม่แน่ พร้อมกับพูดคำคมว่าแม้แต่การกระทำเพียงแค่เล็กน้อย ก็อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ เคซี่นั้นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ครับ เช้าวันถัดมามีบริษัทโทรมาบอกพ่อเคซี่ว่ารถเครนที่มารื้อถอนแท่นปล่อยจรวดเกิดเสีย แน่นอนครับ เป็นฝีมือของเคซี่เอง ถ้าเกิดพวกเขารื้อถอนแท่นปล่อยจรวด พ่อของเคซี่นั้นก็จะตกงาน พ่อของเธอเนี่ยเป็นวิศวกรนาซาที่กำลังหมดไฟครับ เคซี่พยายามช่วยพ่อให้กลับมาสู้อีกครั้ง และก็บอกให้พ่อว่าคิดบวกไว้เสมอ จากนั้นเคซี่ไปที่โรงเรียน ทุกวิชาที่เธอเรียนเนี่ยครูเล่าแต่เรื่องโลกแตก เคซี่นั้นพยายามยกมือถาม แต่คุณครูนั้นก็ไม่สน เธอนั้นก็ยกมืออยู่นั่นแหละ จนคุณครูนั้นเหลืออด เคซี่ถามว่าเรานั้นจะแก้ไขมันได้ยังไง ครูนั้นก็นึกอยู่พักนึง ก่อนจะถึงเวลาเลิกเรียนพอดี ตัดมาที่ตอนเย็น เคซี่ไปแอบพังอุปกรณ์รื้อถอนอีกครั้ง แต่รอบนี้เธอโดนรปภจับได้ และถูกส่งตัวไปให้ตำรวจ เคซี่ถูกประกันตัวจากพ่อ ตอนที่คืนของเคซี่เจอเข้ากับเข็มกลัดอันนึง เธอนั้นบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของเธอนี่ เธอนั้นเอามือไปจับ อยู่ๆก็โผล่ไปอีกที่นึง แตะปุ๊บโผล่ปั๊บ แตะปั๊บก็โผล่ปุ๊บ นี่มันอะไรกันเนี่ย เคซี่อยู่บนทุ่งหญ้า เธอมองเห็นเมืองที่ตั้งอยู่อีกฟากฝั่ง เคซี่พยายามเดินไปที่เมือง แต่เธอเดินชนเข้ากับกำแพง จนชาวบ้านคิดว่าเคซี่นั้นหลอนยา เขาจะหยิบเข็มกลัดให้เธอ แต่เธอนั้นตะโกนห้ามเอาไว้ แล้วใช้ซองหมากฝรั่งห่อและหยิบมันขึ้นมา พ่อนั้นมาถึงพอดี และก็บ่นกับเคซี่ไม่หยุด ว่าต้องไปขอร้องให้กับกระทรวงความมั่นคงไม่เอาเรื่องที่ไปบุกรุกนาซาเคซี่ถามว่าพ่อรู้จักเข็มกลัดอันนี้หรือเปล่า พ่อนั้นเอื้อมมือไปจับ เคซี่เนี่ยก็ตะโกนห้าม จนรถเนี่ยเกือบเสียหลัก เคซี่บอกให้จอดรถและลองแตะมันดู พ่อนั้นจะเข้าใจทุกอย่างเอง เขาลองแตะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เคซี่แตะมันดูอีกครั้ง เธอเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศ พ่อคว้ามันมาจากเคซี่ แล้วเก็บมันใส่ในกระเป๋า หลังจากกลับไปที่บ้าน เคซี่แอบขโมยเข็มกลัดคืน เธอแตะและก็โผล่มาที่เดิม เธอเดินตรงไปที่เมืองปริศนา แต่ก็ชนเข้ากับกำแพงอีกรอบนึง เคซี่กลิ้งตกบันได เธอตัดสินใจออกไปตามหาเมืองปริศนา ด้วยการแตะเป็นพักๆ เพื่อหาเส้นทาง และก็ป้องกันไม่ให้เธอเนี่ยชนอะไรไปเรื่อย เคซี่ตามไปจนถึงทุ่งหญ้า เธอแตะมันอีกครั้ง เจอเข้ากับเมืองที่มีแต่สิ่งประดิษฐ์ล้ำๆมากมาย เจอกับกลุ่มวัยรุ่นชายเล่นเจ็ตแพ็ค เคซี่วิ่งเที่ยวเล่น ไปเจอกับรถไฟฟ้า ทุกคนในเมืองนั้นมองไม่เห็นเธอ เธอเข้าไปในรถไฟ และก็เดินทางไปรอบเมือง ตอนที่เที่ยวอยู่นั้น เธอหยิบเข็มกลัดขึ้นมาดู มันเนี่ยมีเวลานับถอยหลัง เคซี่ไปเจอกับกลุ่มนักบินอวกาศกลุ่มหนึ่ง เธอนั้นกำลังถึงจุดไคลแม็กซ์ แต่อยู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนเดินลงน้ำ เข็มกลัดนั้นพลังงานหมด เคซี่กลับมาที่เดิม เธอนั้นรีบกลับไปที่บ้านเพื่อค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ และก็ได้ข้อมูลมาว่าเข็มกลัดนี้มาจากงานที่ระลึก World Fair ในปี สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นของหายากที่สุดในโลก เคซี่จดที่อยู่ และก็บอกให้น้องชายว่าบอกพ่อนะ เธอนั้นเนี่ยจะไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆ น้องชายเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เคซี่บอกว่าเธอนั้นไปโลกอนาคตมา เธอนั่งรถไปตามที่อยู่ จนไปถึงร้านขายของเล่นแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านถามกับเคซี่ว่าเวลาเธอแตะมัน เธอเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดคนที่ฉลาดที่สุดในโลกมารวมตัวกัน แล้วตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงโลก พวกเขาต้องการสถานที่ที่ปลอดภัย ที่ที่ไม่มีใครนั้นมารบกวน ที่ที่พวกเขาจะสร้างอะไรก็ได้ คนพวกนั้นเรียกตัวเองว่าพรันอัลต้า ทางเดียวที่พวกเรานั้นจะเห็นก็คือการติดต่อผ่านเข็มกลัดอันนี้ และก็มีข่าวลือว่าคนพวกนั้นจะเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชน และก็แบ่งปันสิ่งประดิษฐ์ให้กับคนทั้งโลก แต่ว่าเสียดายมันนั้นไม่เกิดขึ้น เจ้าของร้านถามเคซี่ว่าไปได้มันมาจากไหน เคซี่บอกว่าไม่รู้ว่าได้มายังไง เธอโดนจับแล้วมันปนกับของของเธอ อยู่ๆเจ้าของร้านก็กดปุ่มฉุกเฉินปิดร้าน เคซี่เห็นท่าไม่ดี เธอเนี่ยก็เลยขอตัวกลับก่อน เจ้าของร้านเสนอให้เงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เพื่อแลกกับคำตอบว่าเอามันมาจากไหน เคซี่บอกว่าเธอนั้นไม่รู้จริงๆ เจ้าของร้านหยิบปืนขึ้นมาขู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปืนของเล่น เจ้าของร้านนั้นก็ยิงปืนโชว์ทันที เคซี่พยายามวิ่งหนีออกจากร้าน พวกเขายิงปืนใส่เธอ เคซี่นั้นแอบซ่อนอยู่ในร้าน เธอถูกเจอตัว อยู่ๆก็มีก้อนกลมๆอะไรบางอย่างทะลุเข้ามาในร้าน และก็ระเบิดตุ้ม มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกับปืน พูดกับเคซี่ว่าเรานั้นจะต้องไปแล้ว แต่มือของเคซี่นั้นติดกับระเบิดหยุดเวลา เด็กสาวบอกให้จับมือเธอเอาไว้ ทันทีถ้ามือหลุด เธอนั้นจะดึงเคซี่ออกมา จากนั้นให้หลบอยู่หลังเธอเอาไว้ เด็กสาวดึงเคซี่ได้อย่างเฉียวเฉียด จากนั้นกระโดดเตะปืน และก็ซัดนัวกับพ่อค้า เด็กสาวนั้นพลาดท่าโดนพ่อค้ายกขึ้น แล้วก็จับทุ่ม เคซี่เอาของเล่นฟาดหัว และก็ผลักของทับ เด็กสาวใช้พ่อค้าเป็นฐานกระโดด หลบหอกจากแม่ค้า แล้วก็ดึงหัวเธอออกมา จากนั้นพาเคซี่หนี บอกว่าพวกมันนั้นกำลังจะทำลายตัวเอง ร้านของเล่นระเบิดเป็นเสี่ยงๆเด็กสาวพังหน้าต่างรถแล้วเรียกชื่อเคซี่ เคซี่ถามว่ารู้จักชื่อเธอได้ยังไง เด็กสาวนั้นบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาอธิบาย พวกมันนั้นกำลังจะมา นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ยูนิต เอ เอ สองตัวมีเป้าหมายกำจัดเธอ ฉันช่วยเธอไว้ พวกมันทำลายตัวเอง อะไรคือ เอ เอ มันเป็นมนุษย์พันก้าวหน้า พวกหุ่นยนต์น่ะเหรอ แล้วเธอเป็นใคร ฉันชื่ออาทิน่า เป็นคนให้เข็มกลัดเธอเอง อาทิน่าเป็นฝ่ายหาคน และก็เป็นหุ่นยนต์ด้วย เคซี่เหยียบเบรกรถ แล้วหนีลงจากรถ อาทิน่าโดนรถชน เคซี่ขโมยรถคนชน หนี อาทิน่าวิ่งตาม เคซี่กำลังสติแตก พูดกับตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่จริง อาทิน่ากระโดดขึ้นท้ายรถ เคซี่กรี๊ดจนเสียงหลง อาทิน่าบอกว่าให้หยุดกรี๊ดสักที เธอให้เข็มกลัดอันสุดท้ายไปแล้ว และจะไม่ยอมปล่อยให้เคซี่นั้นหนีเด็ดขาด เคซี่นั้นถามว่าเมืองที่เธอเห็นนั้นมันมีจริงใช่ไหม มีสิ ถ้าเคซี่ไม่ไปกับอาทิน่า มันเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าพวกเขานั้นสร้างบางสิ่งที่ไม่ควรจะสร้าง อาทิน่าให้ทางเลือกจะเอาด้วย หรือรอให้พวกมันนั้นมาฆ่าเรา เคซี่นั้นตอบว่าเอาด้วย ตัดมาที่ร้านของเล่น ตำรวจมาที่เกิดเหตุ อยู่ๆ ก็มีกลุ่มชายชุดดำ บอกว่าตัวเองนั้นเป็นหน่วยสืบราชการลับ บอกว่าพวกเขานั้นจะรับช่วงต่อเอง ตำรวจเห็นซากหุ่นยนต์ เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกตำรวจโดนกลุ่มชายชุดดำ เป่าหายไม่กี่อึดใจ กลับมาที่อาทิน่า เธอบอกให้เคซี่ขับรถไปที่พิตฟิลด์นิวยอร์ก ไปหาคนที่จะพาเราไปที่นั่น เคซี่นั้นถามว่าอาทิน่านั้นเลือกคนไปทำอะไร แล้วสิ่งที่ไม่ควรสร้างเนี่ยมันคืออะไร อาทิน่าบอกว่าถูกห้ามไม่ให้ตอบคำถามนั้น ถ้าเกิดถามซ้ำๆ ระบบต่อต้านเธอจะทำงาน อาทิน่านั้นจะปิดตัวลง เคซี่นั้นก็เผลอถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น อุ๊บ เธอลืมไป อาทิน่านั้นก็ปิดตัวลง เช้าวันถัดมา อาทิน่าตื่นขึ้น เธอขอขับรถแทน เคซี่เผลอหลับ ตื่นมาอีกทีก็โดนอาทิน่าโยนลงจากรถ เคซี่เห็นชื่อหน้าตู้จดหมาย เขียนว่าวอลเกอร์ เธอก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน เคซี่เจอหมา แต่ไม่เห็นรอยเท้า เธอเนี่ยก็เลยลองเอามือไปแตะ มันเป็นหมาโฮโลแกรม จากนั้นเธอเคาะประตูบ้าน เรียกแฟรงค์บอกว่าเธอนั้นชื่อเคซี่ และอยากให้แฟรงค์นั้นพาเธอไปที่นั่น เคซี่โชว์เข็มกลัดให้เขาดู แฟรงค์ปล่อยคลื่นกระแทกเคซี่ ถามว่าไปเอามันมาจากไหน เธอเนี่ยบอกว่าเอามาจากอาทีน่า แฟรงค์ถามแล้วอาทีน่านั้นอยู่ที่ไหน เคซี่นั้นบอกว่าอาทีน่าทิ้งเธอแล้วก็ชิ่งไปแล้ว แฟรงค์บอกว่าสถานที่ที่เคซี่นั้นเห็นมันจบไปแล้ว สิ่งที่เห็นนั้นมันคือโฆษณาที่ถ่ายไว้เมื่อสิบปีก่อน โครงการทั้งหมดถูกยกเลิก เธอนั้นควรจะอยู่เฉยๆ พวกมันนั้นจะหลอกเธอให้เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับเธอนั้นเป็นคนพิเศษ แต่ทั้งหมดนั้นมันไม่จริง เคซี่รอหน้าบ้านจนถึงมืด เธอหันไปเจอรถที่จอดอยู่ เคซี่นั้นคิดอะไรออก เธอจุดไฟเผารถเพื่อล่อให้แฟรงค์นั้นออกมา แล้วก็แอบเข้าไปในบ้าน เธอนั้นเอาคืนแฟรงค์ปล่อยคลื่นกระแทกแฟรงค์แล้วก็ค้นข้าวของในบ้าน แฟรงค์บอกว่าอย่าแตะต้องของในบ้านนะ เคซี่นั้นบอกถ้าเกิดว่าแฟรงค์พาไป เธอเนี่ยก็จะเปิดประตูให้ เคซี่เห็นแฟรงค์ในวัยเด็กที่พยายามให้อาทิน่าหัวเราะ จากนั้นเดินไปเห็นโลกที่กำลังวิกฤต มีเวลานับถอยหลัง ห้าสิบเก้า วัน เก้า ชั่วโมง เธอถามว่านี่คืออะไร แล้วแฟรงค์กลับมาจากที่นั่นได้ยังไง แฟรงค์บอกว่าเขาถูกไล่ออกมา เคซี่ถามว่าทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรสร้างขึ้นมาใช่ไหม แฟรงค์บอกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคซี่บอกว่าเธอนั้นไม่เชื่อ เธอเนี่ยจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง อยู่ๆ เปอร์เซ็นต์ก็ลดลงจากร้อยเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แฟรงค์ถามว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่ ในเวลาเดียวกันนั้น พวกหน่วยราชการลับก็ตามเคซี่มาถึงบ้าน แฟรงค์เก็บของสำคัญ พวกมันบอกกับแฟรงค์ว่าอนุญาตให้อยู่แต่ห้ามแทรกแซง ปล่อยเธอมาให้เรา คุณนั้นมีเวลาหนึ่งนาที ถ้าเกิดไม่ เตรียมตัวตายได้เลย แฟรงค์เปิดระบบป้องกันบ้าน พวกมันเอาเท้ายันเอาไว้ แฟรงค์ใช้ไฟฟ้าช็อตพวกมัน แล้วก็ถีบออกนอกประตู พวกมันพังประตูมาจากอีกฝั่ง โดนกับกับดักไฟฟ้า อีกคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็ยิงสวน แฟรงค์ปิดประตูกันเอาไว้ พวกนั้นจ่อประตู แฟรงค์เปิดกับดักที่พื้น และก็เปิดเครื่องย้ายข้ามมิติล่อ กะจะใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าจากด้านหลัง แต่เกิดพลาดโดนจับ เคซี่ใช้เครื่องย้ายมิติ ทุ่มใส่มัน ทั้งคู่วิ่งหนี แฟรงค์เปิดกับดักเลเซอร์ และก็เปิดกับดักสนามแม่เหล็ก วิ่งหนีเข้าไปที่ห้องน้ำ และก็โดนหุ่นอีกตัวจับเอาไว้ เคซี่ใช้ไม้เบสบอลฟาดไม่ยั้ง ทั้งคู่ลงไปในอ่างอาบน้ำ แล้วใช้มันดีดตัวออกจากบ้าน อาทิน่าขับรถมารับ แฟรงค์ทะเลาะกับอาทิน่าที่พาเคซี่มาเอี่ยวกับเรื่องนี้ แฟรงค์ถามอาทิน่า ว่าไปเอาเข็มกลัดนั้นมาจากไหน พวกนั้นเนี่ยทำลายมันหมดไปแล้วนี่ แฟรงก์กับอาทิน่าทะเลาะกันเหมือนผัวกับเมียเนี่ยทะเลาะกันเลยครับ เคซี่ไม่รู้จะทำอะไร เธอเนี่ยก็เลยหยิบของในกระเป๋าแฟรงก์ออกมาดู แฟรงก์บอกว่าอย่าแตะมันเชียวนะ มันคือระเบิดหนึ่งกิโลตัน แฟรงก์ถามอาทิน่าว่าเธอเนี่ยยังเกณฑ์คนอยู่อีกเหรอเนี่ย เคซี่บอกว่าอย่าไปถามเธอเยอะ เดี๋ยวเธอนั้นก็ปิดระบบเครื่องตัวเองอีก อาทิน่าโกหก ที่จริงแล้วไม่มีระบบอะไรนั่นหรอก เธอนั้นแค่รำคาญที่เคซี่เนี่ยถามเยอะเกินไป แฟรงค์พามาที่ห้องเก็บของ และก็ลงไปที่ห้องใต้ดิน เปิดเครื่องหน้าตาแปลกๆ เคซี่ถามว่ามันเนี่ยทำงานยังไง แฟรงค์แค่บอกว่ามันเป็นเครื่องย้ายคน เคซี่เนี่ยก็รู้ระบบการทำงานของมันทันที ว่ามันเนี่ยส่งคนผ่านดาวเทียม แฟรงค์ถึงกับตาโต เคซี่เข้าไปข้างในถังประหลาด แฟรงค์บอกให้เธอนั้นปิดตาไว้แน่นๆ แล้วก็เอาผงอะไรบางอย่าง ยัดเข้าใส่ในปากเคซี่ และก็บอกว่ามันจะมีแสงจ้า หนาว เสียงดัง เธอนั้นจะสูญเสียน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย ทำให้รู้สึกอยากตาย และก็อยากฉี่ราดเชียวละ แฟรงค์ถามกับอาทิน่าว่าเคซี่เนี่ยจะแก้ไขมันได้ใช่ไหม เธอบอกว่าไม่รู้ เราเนี่ยจะต้องลองดู เครื่องย้ายสสารทำงาน ทุกคนตัวสั่น ประตูนั้นเปิดออก เคซี่ตะโกนว่าพวกเรานั้นกำลังจะตาย เธอนั้นกระหายน้ำสุดๆ แฟรงค์บอกว่ามีโค้กอยู่ในตู้เย็น เคซี่นั้นวิ่งไปดื่มโค้กจนหมด แล้วก็เผลอดื่มส่วนของแฟรงค์ไปด้วย ทั้งสามคนโผล่มาที่ปารีส แฟรงค์เอาของบางอย่างให้กับเคซี่ ให้เธอนั้นเอาไปแตะรปภที่อยู่ตรงนั้น ถ้าเป็นคนเขาจะสลบ แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ มันก็จะกวนโมโห เคซี่เดินเอาไปแตะ และก็บอกว่าเป็นมนุษย์ค่ะ ทั้งสามคนเข้าไปที่หุ่นขี้ผึ้ง แฟรงค์บอกว่าหอไอเฟลมันไม่ได้สร้างเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ แต่มันสร้างเพื่อค้นหาอีกโลกหนึ่ง ทั้งสี่คนเป็นพรันอัลต้ารุ่นแรก และก็มีข่าวลือกันว่าทั้งสี่สร้างทางลับที่เก็บเอาไว้ใช้ส่วนตัวในกรณีฉุกเฉิน ถ้าเกิดเราเปิดเพลง Spectacle มันเนี่ยก็จะทำงาน แฟรงค์เปิดเพลง หอไอเฟลกำลังสั่น มีจรวดโผล่ออกมาจากใต้หอ ในเวลาเดียวกันนั้น พวกหน่วยราชการลับก็ตามมาถึง พวกแฟรงค์จะต้องเร่งมือหน่อย ทั้งสามรีบเข้าไปในจรวด พวกหุ่นยนต์กระโดดเกาะ แต่ไม่ทันการ จรวดกำลังจะถูกปล่อย คนทั้งปารีสยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป และตะลึงกับจรวด เมื่อจรวดพุ่งขึ้นฟ้า มันปล่อยสนามแม่เหล็ก ดับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด มันพุ่งทะยานขึ้นไปในอวกาศ และก็กลับมาที่โลก เพื่อข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง จรวดนั้นชนเข้ากับตึก และภาพก็ตัดไป หลังจากนั้นแฟรงก์ก็ปลุกเคซี่ บอกว่าถึงแล้ว เธอนั้นเดินออกมาดู แต่สภาพเมืองที่เธอเห็น มันไม่เป็นอย่างที่เธอคิด ผู้คนนั้นหายไป จนกลายเป็นเมืองร้าง แฟรงค์ถามกับอาทีน่าว่าจะเอายังไงต่อ เธอบอกว่าไม่รู้ เธอมีหน้าที่แค่หาคน แฟรงค์เอาระเบิดให้กับอาทีน่าซ่อนเอาไว้ เดวิดพาทหารมาหาแฟรงค์แล้วก็กล่าวทักทาย ยิ่งแก่ยิ่งดูดีนะเนี่ย และก็บ่นชุดใหญ่ว่าทำให้คนนั้นแตกตื่นด้วยการปล่อยจรวดโบราณจากหอคอยไอเฟล เดวิดถามแฟรงค์ว่ามาทำอะไรที่นี่ แฟรงค์บอกว่าเคซี่นั้นเปลี่ยนมาได้ เขาเนี่ยเห็นกับตา แต่เคซี่เธอเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าจะเปลี่ยนอะไร เดวิดบอกว่าเปลี่ยนโลกยังไงล่ะ จากนั้นเดวิดก็พาทั้งสามคนขึ้นไปทดสอบในมอนิเตอร์ ตอนขึ้นไปนั้นก็มีภาพเสมือนของทุกคนโผล่ออกมา เดวิดบอกว่ามันเป็นเงาของอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ สองถึงสาม วินาที พวกเราเนี่ยค้นพบมันเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน แต่โลกปัจจุบันยังคงเถียงกันว่ามันเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่า เมื่อขึ้นไปถึงแฟรงค์แสดงแบบจำลองของโลกในอนาคตให้กับเคซี่ดู มันเนี่ยสามารถดูได้ทุกช่วงเวลาทั้งอดีตและอนาคต เคซี่เห็นโลกที่กำลังล่มสลาย เดวิดบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในอีก ห้าสิบแปด วัน หรือว่าเร็วกว่านั้น เคซี่ถามว่าทำไมเดวิดเนี่ยถึงไม่บอกใครเรื่องนี้ เดวิดบอกว่าพวกเรานั้นไม่ได้เป็นอะไร นี่มันโลกของพวกเธอ ไม่ใช่ของพวกเรา เคซี่ถามแล้วทำไมไม่เปิดให้คนอื่นนั้นเข้ามา เดวิดบอกว่าคนที่อยู่โลกนั้นมันป่าเถื่อน ถ้าเกิดบอกเรื่องนี้ไป พวกเขาเนี่ยก็จะทำลายมันเหมือนกับทำลายโลกของตัวเอง เคซี่บอกว่าเรื่องเนี่ยมันยังไม่เกิด ยังไงเนี่ยเธอก็ไม่ยอมรับ อยู่ๆ โลกเนี่ยก็กลายเป็นปกติอยู่แป๊บนึง แฟรงค์ถามว่าเห็นไหม เดวิดทำให้แฟรงค์นั้นสลบ แล้วก็พาทุกคนนั้นมาขังไว้ อยู่ๆ เคซี่เนี่ยก็คิดอะไรออก แล้วก็อธิบายให้กับแฟรงค์ฟังว่าเครื่องนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณภาพอนาคตมาจากมิตินี้ไปยังมิติโลก ถ้าเกิดเครื่องนี้มันไม่ใช่แค่การทำนายอนาคตล่ะ แต่มันเป็นการกำหนดอนาคตของโลก เราเนี่ยจะต้องทำลายมัน แฟรงค์กับเคซี่ไปอธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับเดวิดฟัง บอกว่าเราเนี่ยควรจะปิดมัน พวกเราเนี่ยเปลี่ยนมันได้ แต่เดวิดนั้นไม่แคร์ เขาอยากให้คนในโลกนั้นตาย สิ่งที่เขาสร้างขึ้นทำให้คนทั้งโลกนั้นตระหนักถึงโลกที่กำลังจะล่มสลาย แต่คนทั้งโลกนั้นกลับไม่สนใจ อุปกรณ์ที่เขาสร้างนั้นมันไม่ผิด ผิดที่มนุษย์ไม่ยอมแก้ไข แฟรงค์แทงเข่าเดวิส และก็เลื่อนลิฟต์มอนิเตอร์ลง แฟรงค์บอกให้ใช้ระเบิด จัดการมอนิเตอร์ซะ อาทีน่าบอกให้เคซี่กระโดดขึ้นลิฟต์ เธอนั้นจะถ่วงเวลาหุ่นยนต์ไว้ให้ เคซี่มองเงาสะท้อนจากอนาคต แล้วก็กดเปิดสวิตช์ระเบิด เดวิดนั้นกดกำไลแล้วก็เลื่อนลิฟต์ลง อาทีน่าใช้หุ่นรับเอาไว้ เคซี่วิ่งไปหาระเบิดที่ทำหล่น จากนั้นโยนมันผ่านประตูมิติ แรงระเบิดทำให้เสาค้ำประตู ล้มทับขาของเดวิส ทุกคนล้มเพราะแรงระเบิด ตอนนั้นเองอาทีน่าก็เห็นเงาอนาคตว่าแฟรงค์นั้นถูกยิง อาทีน่าเนี่ยกระโดดไปรับกระสุนแทนแฟรงค์ แฟรงค์อุ้มอาทีน่าเพื่อพาไปซ่อม อาทีน่าบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว ไปตอนนี้เนี่ยก็ไม่ทัน อาทีน่าเปิดบันทึกข้อมูลให้กับแฟรงค์ดู ตอนที่แฟรงค์ยังเป็นเด็ก เธอหลงรักแฟรงค์ แต่อาทีน่านั้นไม่เข้าใจว่าความรักมันคืออะไร เธอเนี่ยคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบ เธอนั้นควรจะรายงานกับเจ้านาย แต่เธอนั้นก็ไม่ทำ และก็อธิบายไม่ได้ว่าทำแบบนี้ทำไม วันที่แฟรงค์ถูกเนรเทศ เธอควรจะอยู่เคียงข้างแฟรงค์ และก็ให้กำลังใจ แต่เธอยังไม่เข้าใจความรู้สึกในตอนนั้น อาทีน่าบอกให้แฟรงค์ใช้ระบบทำลายของตัวเธอ ระเบิดมอนิเตอร์นั้นซะ แฟรงค์พาอาทีน่าขึ้นไป โดยใช้ jetpack ที่เขานั้นคิดค้นตอนเด็ก ทั้งคู่ยิ้มให้กัน อาทีน่าปิดระบบ แฟรงค์ทิ้งร่างอาทีน่าลงไปที่มอนิเตอร์ มอนิเตอร์นั้นระเบิดร่วงลงมาทับเดวิด ไฟฟ้าทั้งเมืองนั้นก็ดับลง แฟรงค์เสียหลักพุ่งลงน้ำ เคซี่กลับไปชวนพ่อของเธอมาช่วยงานในอีกมิติหนึ่ง และก็เปิดระบบค้นหาคนอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง